สวัสดีครับ ในบทเรียนนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำวิธีการสร้างโปรไฟล์และการตั้งค่าโปรไฟล์ให้สามารถทำงานเข้ากันกับการใช้งาน Microsoft Word นะครับ โปรไฟล์นะครับ การตั้งโปรไฟล์ประโยชน์ของมันก็คือ จะช่วยให้เราทำงานได้เหมาะสมสอดคล้องกับงานที่เราทำอยู่นะครับ สมมุติว่าเราทำงานใน Microsoft Word นะครับ หรือว่าเราทำงานในอินเทอร์เน็ต เราทำงานในอีเมล แม้กระทั่งในเรื่องของการดูหนังฟังเพลงอะไรต่างๆเนี่ย ถ้าเรามีโปรไฟล์เฉพาะงานหรือโปรไฟล์ในเรื่องของการทำนั้นๆเนี่ย มันก็จะดีขึ้นนะครับ จะทำให้เราทำงานได้คล่องขึ้นนะครับ เช่น ถ้าการโปรไฟล์สำหรับการดูหนังฟังเพลง พวกมัลติมีเดียเนี่ยก็เราไม่จำเป็นที่ต้องการความละเอียดอะไรมากมายนะครับ เราก็จะปรับตั้งค่าให้มันอ่านเฉพาะสิ่งที่จำเป็นเท่านั้น แต่ถ้าเราทำงานกับเอกสารนะครับทำงานใน Word บางทีเราอาจจะต้องการเครื่องหมาย เราต้องการที่จะทราบเรื่องของการย่อหน้านะครับ การเว้นวรรคนะครับ format อะไรต่างๆเนี่ยเราสามารถที่จะตั้งให้มันเข้ากับการทำงานของเราได้เลยนะครับ วิธีการทำนะครับ ก็คือก่อนที่เราจะสร้างโปรไฟล์นะครับ เราจะต้องเปิดโปรแกรมหรือเปิดเปิดแอปพลิเคชันที่เราต้องการขึ้นมาก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราไปที่ NVDA เมนูนะครับ NVDA N นะครับ
N V D A menu.
นะครับ หลังจากนั้นให้เลื่อนลูกศรลงมาครับ
Preferences submenu P. Tools submenu T. Help submenu H. Configuration profiles C.
ตรงนี้นะครับ configuration profile หรือกด C ลงมาเลยก็ได้นะครับ พอเจอแล้วก็ enter เข้าไป
Configuration profiles dialog. List. Left paren. Normal configuration right paren. Left paren. Editing right paren.
ตรงนี้นะครับก็จะเป็น list ของโปรไฟล์ต่างๆ ที่เราได้สร้างขึ้นนะครับ ในกรณีที่ใครยังไม่เคยเข้ามาสร้างเลยนะครับ เราจะต้องแท็บลงมาครับ
New button Alt plus N.
มาเลือกที่ new นะครับ enter ไป
New profile dialog.
หรือ alternate N นะครับ
Profile name colon. Edit blank.
Profile name ตรงนี้นะครับ เราไม่จำเป็นที่ต้องไปเลือกก็ได้นะครับ ถ้าเราต้องการที่จะสร้างชื่อโปรไฟล์ของเรา เราต้องการที่จะพิมพ์ เราสามารถพิมพ์ตรงนี้ได้เลย แต่ใครไม่อยากพิมพ์ ใครอยากจะให้มันตั้งอัตโนมัติตามโปรแกรมที่ใช้ก็แท็บไปเลยครับ
Use this profile for colon, grouping, manual activation radio button checked.
ให้เลือกตรงนี้นะครับ use this profile for นะครับ manual activation ก็คือตรงนี้เราจะเลือกใช้เองนะครับ
Current application left paren, Winward right paren, radio button checked.
Current Application นะครับ ก็คือเป็นโปรไฟล์ที่เราใช้อยู่ เป็นโปรแกรมเป็นแอปพลิเคชันที่เราเปิดใช้งานอยู่ หมายความว่าเราจะใช้เฉพาะเวลาเราใช้งานแอปพลิเคชันนี้นะครับ ใช้ในที่นี้ก็คือใช้การตั้งค่าที่เรากำหนดขึ้นนะครับ เลื่อนลูกศรลงมาครับ
Say all radio button checked.
Say all ก็คือทุกอย่างเลยนะครับ เราเซฟทั้งหมดเลย
Manual activation radio button checked. Current application left paren.
ให้เลือกที่ current application นะครับ เสร็จแล้วก็ enter ไปเลยครับ
Document one dash word. Document page.
นะครับ แค่นี้ก็สามารถที่จะสร้างโปรไฟล์ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเนี่ยเราสามารถไปตั้งค่า NVDA นะครับ ทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการปรับเสียงนะครับ การปรับค่าการอ่านต่างๆเนี่ยให้มันสอดคล้องกับการทำงานได้เลยนะครับนะครับ วิธีการตั้งค่านะครับ วิธีการตั้งค่าตัว NVDA นะครับ ให้สามารถทำงานได้กับตัว Microsoft Word นะครับ เราก็จะมีวิธีการทำง่ายๆ ดังนี้นะครับ ให้ใช้ตัวคำสั่ง NVDA ddoc นะครับ
N V D A settings colon, document formatting left paren, Winword right paren, dialog, document formatting property page. The following options control the types of document formatting reported by N V D A, font grouping, font name checkbox not checked Alt plus F.
ตรงนี้นะครับ ถ้าฟังดูดีๆนะครับ มันจะบอกว่า document forward for uh, document formatting นะครับ document formatting แล้วก็ตามท้ายด้วย WinWord นั่นหมายความว่าเรากำลังเรียกใช้โปรไฟล์เรากำลังตั้งค่า WinWord นะอยู่นะครับ ตัวโปรไฟล์ตัวนี้มันจะมีผลและมันจะทำงานก็ต่อเมื่อเราเปิด Microsoft Word ขึ้นมานะครับ โปรไฟล์ตัวอื่นเช่นกันนะครับ เวลาเราไปตั้งโปรแกรมอื่นเนี่ย มันจะมีผลเฉพาะการเปิดโปรแกรมนั้นๆนะครับ แต่อันนี้เรามาพูดถึง Word ก่อนนะครับ เราจะตั้งตัวการอ่านของ NVDA นะครับ ให้สอดคล้องแล้วก็เหมาะสมกับการทำงาน Microsoft Word นะครับของเราครับ อันแรกเลยนะครับ แต่ผมขออนุญาต Num Lock เช็ค Num Lock ก่อน
Numlock on.
นะครับ
Numlock off.
มั่นใจนะครับว่าจะต้องเป็น Num Lock off เพื่อที่ว่าผมจะเช็คนะครับว่าตอนนี้ผมอยู่ไหนนะครับ เช็คว่าอยู่ไหน Active อยู่ที่ไหนก็ NVDA tab
Font name checkbox focus not checked Alt plus F.
Font name นะครับ ให้มันอ่านไหมนะครับ เราจะมาเริ่มต้นที่ Font name เลยนะครับ Font name เป็นตัวแรกสุดเลยนะครับ ผมก็ยังไม่ให้มันอ่านนะครับ ผมจะเช็คใช้คำสั่งเช็คเองนะครับ
Font size checkbox not checked Alt plus S.
ผมแท็บลงมานะครับ Font size นะครับ Font size ผมจะไม่ให้มันอ่านขนาดของ Font size นะครับ ผมก็ไม่เลือกไว้นะครับ
Font attributes checkbox not checked Alt plus U.
Font attribute นะครับ ก็คือ ฟอนต์ที่มันมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบ เปลี่ยนแปลงรูปร่างต่างๆเนี่ย ผมก็ไม่เช็คนะครับ แท็บลงมาครับ
Superscripts and subscripts checkbox not checked Alt plus P.
Superscript and subscript ก็คือตัวยกกับตัวห้อยนะครับ เราจะให้มันอ่านไหมนะครับ ตอนนี้ก็แล้วแต่นะครับ เราสามารถตั้ง ผมจะไม่เช็คไว้นะเพราะว่าผมยังไม่ใช้นะครับ ตอนนี้ ถ้าใครจำเป็นที่ต้องใช้ก็เลือกไว้ได้เลยนะครับ แท็บมาครับ
Emphasis checkbox not checked Alt plus M.
Emphasis emphasis นะครับ emphasis ก็คือในเรื่องของการเน้นคำนะครับ การเน้นคำนะครับ ผมก็
Space checked.
เช็คนะครับ ในกรณีที่ใครมาเน้นไว้ ผมก็จะได้ทราบด้วยนะครับ ว่าเขาเน้นตรงไหนคำอะไรนะครับ แท็บลงมาครับ
Highlighted left paren, marked right paren, text checkbox checked Alt plus K.
ไฮไลท์นะครับ อ่านตรงไฮไลท์นะครับ ก็เลือกไว้อยู่แล้วนะครับ แท็บลงมาครับ
Style checkbox not checked Alt plus Y.
สไตล์นะครับ สไตล์เป็นแบบไหนนะครับ เป็น heading เป็นตัวเอียงตัวอะไรต่างๆนะครับ เราจะให้มันอ่านไหมก็
Space checked.
ติ๊กไว้ก็ได้นะครับ บางทีมันเป็นตัวหนาตัวอะไรเราก็อยากทราบนะครับว่า ตัวหนาที่คำว่าอะไรนะครับ ส่วนใหญ่คนตาดีเขาจะชอบ mark กัน mark เป็นตัวหนาตัวอะไรไว้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าทำเอกสารที่มันมีความละเอียดมากๆ ก็แนะนำให้ติ๊กไว้นะครับ แท็บลงมาครับ
Colors checkbox not checked Alt plus C.
Color นะครับ เราต้องการให้มันอ่านสีไหมนะครับ ผมไม่ไม่ต้องการนะครับ ก็แท็บลงมาครับ
Document information grouping. Notes and comments checkbox checked Alt plus T.
Note and Comment นะครับ เราอยากให้มันอ่านโน้ตและ Comment ไหม ก็แนะนำให้เปิดไว้นะครับ ติ๊กไว้ อันนี้มันติ๊กอยู่แล้วนะครับ แท็บลงมาครับ
Bookmarks checkbox checked Alt plus B.
Bookmark นะครับ ให้อ่าน Bookmark ไหมนะครับ แนะนำเปิดไว้นะครับ
Editor revisions checkbox checked Alt plus E.
Editor Revision ก็คือในเรื่องของการการสร้างนะครับข้อความนะครับความสำคัญตามลำดับนะครับ อยากให้มันอ่านไหมนะครับ ก็แนะนำให้เลือกไว้นะครับ แท็บลงมาครับ
Spelling errors checkbox checked Alt plus R.
Spelling error ก็คือตรวจจับคำผิดนะครับ ตรวจจับคำผิดนะครับ แนะนำให้ติ๊กไว้นะครับ ตัวนี้สำคัญเลยนะครับ แท็บลงมาครับ
Pages and spacing grouping. Pages checkbox checked Alt plus P.
Page อ่า page นะครับ <laughs> Page and spacing นะฮะก็คือในเรื่องของอ่าหน้านะครับ ให้มันอ่านหน้าหรือให้มันอ่านตัวเว้นวรรคไหมนะครับ ก็แนะนำให้เลือกไว้นะครับ
Line numbers check pages checkbox checked Alt plus P.
นะครับมันก็จะมีตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะ อ่า
Space. Not checked.
นะครับ space bar ได้นะครับ
Space. Checked.
นะฮะก็แนะนำเช็คไว้นะครับ แท็บลงมาครับ
Line numbers checkbox not checked Alt plus N.
Line number นะครับ อ่านให้มันอ่านบรรทัดไหมนะครับ ก็จริงๆ ตัวนี้ไม่จำเป็นที่ต้องอ่านก็ได้ครับ ไม่แนะนำให้เปิดไว้นะครับ แท็บลงมาครับ
Line indentation reporting colon. Combo box off collapsed Alt plus I.
ตรงนี้นะครับก็สำคัญนะครับ เมื่อกี้ที่เราแท็บมา มันก็จะสังเกตได้ว่ามัน check box ทั้งหมดเลย แต่ตรงนี้นะครับที่เป็น line indentation มันเป็น combo box ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเราได้ยินคำว่า combo box เนี่ย เราจะต้องใช้ลูกศรเลื่อนขึ้นลงในการเลือกนะครับ ตัวนี้ได้ line indentation ลิ้นพันกันนะ line indentation ก็คือให้มันอ่านการย่อหน้าไหมนะครับ การเยื้องของบรรทัดให้มันอ่านให้ไหมนะครับ ตรงนี้นะครับถ้าทำงานกับเอกสารแล้วก็ทำงานใน Microsoft Word แนะนำให้เปิดไว้นะครับ ก็มันจะมี off นะครับ เริ่มแรกนะครับ off ข้างบนสุดเลยนะครับ ผมจะเลื่อนลูกศรลงมา
Speech.
นะครับ speech นะครับก็คือให้มันบอกโดยการพูดนะครับ แท็บลงมาครับ
Tones.
โทนก็คือเราจะไม่ให้มันพูด เราจะให้มันบอกด้วยการใช้เสียงนะครับ ใช้เสียงอาจจะเป็นเสียงบีบนะครับ หรือว่าเออไม่ใช่ใช้เสียงบีบ เป็นโทนก็คือเสียงสูงต่ำนะครับ ตอนนี้เสียงสูงต่ำนะครับ
Both speech and tones.
speech and tone ก็คือให้มันเสียงสูงด้วยพูดด้วยนะครับ ก็
Tone, speech.
ผมก็จะเลือกแค่ speech เฉยๆนะครับ เปิดไว้นะครับ แท็บลงมาครับ
Paragraph indentation checkbox not checked Alt plus P.
นะฮะ
Paragraph indentation checkbox. Paragraph indentation checkbox focus not checked Alt plus P.
Paragraph indentation ก็คือในเรื่องของการเยื้องนะครับ หรือการย่อหน้าของ paragraph นะครับ เราจะให้มันอ่านไหมนะครับ ลองอตอนนี้มันอยู่ที่
Paragraph indentation checkbox focus not checked Alt plus P.
มันเป็น check box อยู่นะครับ ถ้าเราอยากให้มันอ่าน paragraph
Space checked.
เราก็เช็คไว้นะครับ เช็คไว้นะครับ space bar แท็บลงมาครับ
Line spacing checkbox not checked Alt plus L.
Line spacing นะครับ line spacing ตรงนี้ก็คือเราจะให้มันอ่านการเว้นวรรคไหมนะครับ ก็ตรงนี้นะครับเราจะเช็คหรือไม่เช็คก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับการใช้งาน
Space checked.
นะครับ
Space not checked.
นะครับ line space ตัวนี้นะครับ ก็มันถ้าเราเช็คไว้นะครับ มันก็จะอ่านความห่างนะครับ ความห่างระหว่างบรรทัดให้นะครับ แท็บลงมาครับ
Alignment checkbox not checked Alt plus A.
ตรงนี้นะครับสำคัญนะครับ อย่างที่บทเรียนที่แล้วนะครับ ผมได้แนะนำเรื่องของการจัดการการใช้งาน alignment นะครับ ถ้าเราเลือกตรงนี้ไว้นะครับ มันก็จะอ่านให้ว่าชิดซ้ายชิดขวานะครับ หรือกึ่งกลางนะครับ สำคัญอย่างยิ่งนะครับสำหรับคนทำเอกสารนะครับสำหรับคนที่มองไม่เห็นนะครับ
Space. Checked.
ผมก็เลือกไว้นะครับ แท็บลงมาครับ
Table information grouping. Tables checkbox checked Alt plus T.
อ่า
Tables checkbox focus checked alt. Tables checkbox focus checked alt.
Table นะครับ Table ให้มันอ่านตารางไหมนะครับ ก็เลือกไว้นะครับ
Row slash column headers checkbox checked Alt plus E.
Row slash column header ก็คือหัวตารางกับหัวอ่าหัวหัวหัว row กับหัวคอลัมน์นะครับ ที่มันเป็นอยู่ในตารางนะครับ ให้มันอ่านไหมนะครับ แนะนำให้เลือกไว้นะครับ แท็บลงมาครับ
Cell coordinates checkbox checked Alt plus O.
Cell coordinate ก็คือตำแหน่งนะครับ ตำแหน่งของเซลล์นะครับ ให้มันอ่านไหมนะครับ แท็บมาครับ
Cell borders colon combo box off collapsed Alt plus B.
Cell border ก็คือในเรื่องของอตำแหน่งของเซลล์นะครับ ตำแหน่งของเซลล์นะครับ ว่ามันชิดซ้ายชิดขวาชิดบนชิดล่าง หรือกึ่งกลางของขอบคอลัมน์นั้นๆนะครับ ให้มันอ่านไหมนะครับ ก็ตรงนี้ก็ไม่จำเป็นต้องอ่านก็ได้นะครับ แท็บลงมาครับ
Elements grouping. Headings checkbox checked Alt plus H.
ต่อมาก็จะเป็น element นะครับ heading นะครับ แนะนำให้เลือกไว้นะครับ อ่านหัวข้อนะครับ ความสำคัญต่างๆ เพราะว่าเรามองไม่เห็นเนี่ยจริงๆ เรื่องของการใช้งานหัวข้อนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะครับ ที่เราจะต้องไปทำความรู้จักทำความเข้าใจกับมัน ถ้าใช้ตรงนี้ได้เนี่ยจะช่วยเรามากๆเลยนะครับ แท็บลงมาครับ
Links checkbox checked Alt plus K.
ลิงก์นะครับให้มันอ่านไหมนะครับ แนะนำให้เลือกไว้นะครับ แท็บลงมาครับ
Graphics checkbox checked Alt plus.
กราฟิกนะครับ แนะนำให้เลือกไว้นะครับ ให้มันอ่านรูปภาพไหมนะครับ แท็บลงมาครับ
Lists checkbox checked Alt plus L.
List นะครับ แนะนำให้เลือกไว้นะครับ ตรงนี้เราจะให้มันอ่านรายการไหมที่เป็นรายการอยู่ใน Microsoft Word นะครับ แท็บลงมาครับ
Block quotes checkbox checked Alt plus Q.
Block Quote นะครับ ก็จะเป็นบล็อกเป็นลักษณะของตัวตัวบล็อกที่เราจะเน้นข้อความนะครับตอนนี้ก็แนะนำให้เลือกไว้นะครับ แท็บลงมาครับ
Groupings checkbox checked Alt plus G.
Grouping นะครับ เรื่องของการจัดหมวดหมู่ การจัดกลุ่มนะครับ ก็แนะนำให้เลือกไว้นะครับ แท็บลงมาครับ
Landmarks and regions checkbox checked Alt plus D.
Landmark and Regions นะครับ ก็เป็น Landmark นะครับ ก็เป็น Landmark ที่เราสามารถที่จะใช้ Quick Navigation Key กระโดดเข้าไปยังส่วนต่างๆ ที่เรา mark ไว้ได้นะครับ ก็แนะนำให้เลือกไว้นะครับ เพราะว่าถ้าตรงไหนที่มันเป็น Landmark ก็จะเป็นประโยชน์ในเรื่องของการเข้าถึงเรา แท็บลงมาครับ
Articles checkbox not checked Alt plus.
Article ก็คือเรื่องของการกระโดดไปยังข้อความนะครับ กระโดดไปยังเนื้อหานะครับ ก็ผมก็ติ๊กไว้ก็ได้นะครับ เผื่อผมจะใช้ตัว Quick Navigation
Space checked.
นะครับ แท็บลงมาครับ
Frames checkbox checked Alt plus.
Frame นะครับ ให้มันอ่านไหมนะครับ Frame ก็คือกรอบนะครับ กรอบต่างๆที่ที่เราเอามาแต่งข้อความให้สวยงามนะครับ แท็บครับ
Clickable checkbox checked Alt plus C.
Clickable นะครับ ก็เป็นประเภทตัวลิงก์อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เป็นแบบ clickable นะครับ แท็บลงมาครับ
Report formatting changes after the cursor left paren can cause a lag right paren. Checkbox not checked Alt plus G.
ตัวนี้นะครับ ฟังใหม่นะครับ
Report formatting changes after the cursor left paren can cause a lag right paren. Checkbox focus not checked Alt plus.
ตัวนี้นะครับ report format change นะครับ ก็คือมันสรุปง่ายๆก็คือให้มันรายงานไหมเมื่อไรก็ตามที่มันมีการเปลี่ยนแปลงของรูปแบบตัวอักษรที่เราตั้งที่เราตั้งไว้นะครับ เวลาเราเลื่อนเคอร์เซอร์ผ่านเนี่ยให้มันรายงานด้วยไหมว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงนะอย่างเงี้ยครับก็เราก็จะได้ทราบข้อมูลนั้นๆนะครับ การเปลี่ยนแปลงของรูปแบบนั้นๆด้วยนะครับ ถ้าใครมีความจำเป็นก็เลือกไว้นะครับ เลือกถูกไว้ แต่ถ้าใครไม่จำเป็นที่ต้องใช้ก็ไม่ต้องเลือก เพราะว่าตรงนี้มันก็เตือนว่าถ้าใช้ตรงนี้นะครับ มันจะทำให้การทำงานของเราหน่วงขึ้นสักหน่อยนะครับ แท็บลงมาครับ
OK button.
เสร็จแล้วนะครับก็เลือกที่โอเคไป
Space. Document one dash word. Document page one style normal align left blank.
นะครับ เห็นไหมครับ พอเราเลือกเสร็จแล้วนะครับ พอเราตั้งค่า มันก็จะบอกว่า style normal align left นะครับ อ่านให้เรียบร้อย ถึงแม้ว่ามันจะไม่มีตัวรูปแบบของเอกสารก็ตามนะครับ ผมจะลอง enter ดูนะครับ
Blank, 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 blank.
แล้วก็ลอง Control E
Centered.
นะครับ
Blank. Align center blank.
นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะบอกว่า align center
Align left blank.
นะครับ ผมจะ Control R
Right aligned.
นะครับ
Blank. Align right blank.
นะครับ มันก็จะบอกว่า align right นะครับ
Align left blank.
align left นะครับ
Align, align center blank.
align center นะครับ อันนี้เป็นต้นนะครับที่มันจะช่วยในเรื่องของการทำงานของเราเป็นอย่างมากเลยครับ ในเรื่องของการทำงานกับ Microsoft Word นะครับ ก็ลองไปปรับใช้ดูนะครับ จริงๆแล้วเราสามารถที่จะสร้างโปรไฟล์ได้ไม่จำกัดเลยนะครับ สร้างโปรไฟล์ได้เยอะแบบไม่จำกัดเลย เราสามารถไปสร้างโปรไฟล์แล้วก็ตั้งค่าโปรแกรมหรือแอปพลิเคชันต่างๆ ให้มันสอดคล้องกับการทำงานของเรานะครับ แม้กระทั่งในเรื่องของความเร็วเรื่องของการพูด เรื่องของภาษา เรื่องของอะไรต่างๆเนี่ยมีผลหมดเลยนะครับ อยู่ในโปรไฟล์ เราสามารถที่จะไปเพิ่มความเร็วได้ ไปลดความเร็วได้ ในกรณีที่เราข้างนอกเราอาจจะเพิ่มความเร็วหน่อย ใช้ความเร็วในการพูดเยอะหน่อย แต่ถ้าเป็นใน Word เราจะสามารถที่จะเราอยากให้มันมีรายละเอียดมากขึ้น เราก็สามารถที่จะไปลดความเร็วในการพูดได้นะครับ แล้วก็ครั้งต่อไปเวลาเราเปิด Microsoft Word เนี่ย เราไม่จำเป็นที่ต้องไปปรับความเร็วใหม่นะครับ เวลาเราเข้า Microsoft Word มันก็จะเป็นรูปแบบของการตั้งตั้งค่าในการใช้งานร่วมกับ Microsoft Word ให้เลยนะครับ อัตโนมัติ อันนี้ก็เป็นข้อดีของโปรไฟล์นะครับ โปรไฟล์ เดี๋ยวผมจะพาไปดูโปรไฟล์อีกนิดนึงนะครับ เมื่อกี้ตัว โปรไฟล์เราได้สร้างเรียบร้อยแล้วนะครับ ลองไปดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ NVDA N
N V D A menu.
นะครับ แล้วก็เลื่อนลูกศรลงมาที่โปรไฟล์นะครับ
Preferences tools help submit configuration profiles C.
นะครับมาที่ configuration profile นะครับ enter ไปครับ
Configuration profiles dialog list Winword left paren.
นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะมีโปรไฟล์ที่ชื่อว่า Winword ขึ้นมาแล้วนะครับ บางคนอาจจะไม่ชอบคำว่า Winword เราสามารถที่จะไปตั้งชื่อเองได้นะครับอลองเลื่อนลูกศรขึ้นลงดูครับ
Zoom.
นะครับ มี Winword มี Zoom
Winword left notepad.
Notepad
Microsoft Photos.
Microsoft Photo
Messenger.
Messenger
Explorer.
Explorer
Chrome.
Chrome
Acrobat.
Acrobat
Left paren, normal Acrobat Chrome, Explorer, Message, Micro, Notepad, Winword left paren, editing, triggered right paren.
นะครับ Winword ตัวนี้นะครับ สมมุติว่าเราต้องการที่จะจัดการกับโปรไฟล์ใด ๆ ให้เราเลื่อนลูกศรไปที่โปรไฟล์นั้นนะครับ เสร็จแล้วแท็บลงมาครับ
Manual activate button.
Manual Activate ก็คือเราสามารถที่จะเลือกมาใช้งานได้เลยโดยที่ไม่จำเป็นที่ต้องไปเปิดแอปพลิเคชันได้ แท็บลงมาครับ
New button Alt plus N.
New ก็คือเราจะสร้างโปรไฟล์ใหม่ครับ แท็บลงมาครับ
Rename button Alt plus R.
Rename ตรงนี้ครับ เราสามารถเปลี่ยนชื่อโปรไฟล์ได้นะครับ
Delete button Alt plus D.
Delete ก็คือเราจะลบโปรไฟล์นะครับ ถ้าเรา delete เนี่ย โปรไฟล์ที่เราเลือกอยู่ มันก็จะกลับไปเป็นค่าหลักที่เราใช้งานของ NVDA นะครับ ก็คือค่าหลักไม่ไม่ได้หมายความว่ามันจะล้างพวก add on ล้างการตั้งค่าต่างๆนะครับ มันก็จะเป็นค่าหลักที่เราตั้งค่าในในการใช้งานทั่วไปไว้ให้เรานะครับ แท็บลงมาครับ
Triggers button Alt plus T.
นะครับ
Temporarily disable all triggers checkbox not checked Alt plus I.
Trigger พวกนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ตอนนี้เราก็ยังยังไม่พูดถึง
Close button.
นะครับ เสร็จแล้วก็มาที่ close นะครับ แค่นี้ครับ
Space document one.
อันนี้ก็จะเป็นโปรไฟล์นะโอเค เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนสลับ Windows M ไปที่ Desktop ดูนะครับ
Desktop list, Op Studio twenty-six of sixty-one.
นะครับ เห็นไหมครับ
Power I S O twenty-seven of sixty-one.
มันก็จะเป็นโปรไฟล์ปกติที่ผมใช้ เดี๋ยวผมจะสลับไปที่ Microsoft Word ดู
Ops two eight one document one dash word row one column two two document one dash word document page one style normal aligned center blank.
นะครับ เห็นไหมครับ ความแตกต่างนะครับ ทุกคนน่าจะสังเกตได้นะครับ ลองไปปรับใช้งานกันดูนะครับ
ถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ